สวัสดีคุณผู้ชมครับผมวางแผนเทรดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือน หก ครับผมเริ่มจาก Euro USD เช่นเคยครับผม Euro USD ครับผมหากเรานะครับ ดูจากตรงนี้ครับผมจากภาพเมื่อวานนะครับ ก็คือแท่งเนี้ยเป็นแท่งที่โผล่ออกมาจากตัว อี เอ็ม เอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแท่งเนี้ยจะเป็นแท่ง sell พร้อมกับ ที พี อ่ะ หนึ่งร้อย จุดถึงไหมนะครับ หนึ่งร้อย จุดถึงหรือเปล่านะครับ ก็ หนึ่งร้อย จุดไม่ถึง ถ้าเกิดว่าชน เอส แอล ก็คือชน เอส แอล ครับผมไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้หากดูภาพรวมปัจจุบันครับผมใน time frame สี่ ชั่วโมง หน้าปัจจุบันเนี่ยยังคงเป็นขาลงแล้วก็ตรงเนี้ยปิดเป็น bearish นะครับใน time frame อ่า สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ชนแนวต้านแบบนี้ครับผมหากนะครับ เปิดกลับมาที่ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วก็ อ่าสามารถวกกลับออกมาได้ครับผมเนี่ยวกกลับออกมาจาก อี เอ็ม เอ ได้นะครับเนี่ยสามารถวกกลับออกมาได้นะครับ เราถึงจะทำการ sell ครับผมเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันทะลุแถวๆนี้ได้ครับผมเนี่ยทะลุตรงนี้ได้นะครับ เราจะทำการ sell นะครับก็คือราคาปิดเนี่ยต้องออกมาจากตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าม้วนกลับออกมานะครับ เราจะ sell เป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับผมที่ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงได้ก็คือลักษณะประมาณนี้ครับผมเนี่ย ลักษณะเป็นประมาณเนี้ย อ่าแล้วก็เบรกได้อีกหนึ่งทีแบบนี้ ย่อกลับมาแบบเนี้ยเราจะหาจังหวะในการ buy นะครับ แต่ตอนนี้ครับผมภาพรวมปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงสั่งให้เรา sell อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรอไปก่อนนะครับ ว่ามันจะเลือกหน้า sell หรือว่ามันจะย้อนกลับขึ้นไปเพื่อเปลี่ยนเป็นหน้า buy นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าหลักปัจจุบันครับผม อี เอ็ม เอ สองร้อย ยังคงสั่งให้ sell เราก็หาจังหวะในการ sell ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าโอเคมันเปลี่ยนทิศทางไปนู่นอ่ะ เราก็จะเปลี่ยนไปเล่นหน้า buy นะครับ ในส่วนของทองคำว่าอย่างไรนะครับ ในส่วนของทองคำเนี่ยปรากฏว่าแผนเมื่อวานนะครับ ไม่ย้อนครับคุณผู้ชมคือแบบมันไหลขึ้นไปรอบเดียวแบบนี้เราไม่ sell อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมต้องไม่โดนอะไรทั้งนั้นนะครับ ทีนี้นะครับ หากดูจากภาพปัจจุบันเนี่ยตรงนี้ครับผมมันเกิดความลังเลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อย จะใช้ค่อนข้างลำบากเพราะว่ากราฟเป็น sideway นั่นเอง หากดูใน time frame สี่ ชั่วโมงตรงนี้ครับผมตรงนี้มันเป็น channel ใช่ไหม มันเป็น channel แล้วก็เป็นในส่วนของตัวอ่า bearish flag ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าดูในรับแนวต้านเนี่ยแนวรับแนวต้านจะอยู่แถวๆประมาณแถวๆนี้ นะครับที่เป็นแท่งคู่เนี่ยนะนะครับแล้วก็เป็นหัวเดิมนะครับเป็นหัวเดิมแล้วก็เป็นอ่าแนวรับก่อนหน้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ทีนี้ครับผมหาก ดูจากภาพปัจจุบันครับผมซีกเนี้ยมันเป็นซีกของการ sell อยู่แล้วครับผมแถวๆสักอ่าสองสามสองแปดนะครับสองสามเนี่ยสามห้าแถวๆเนี้ยก็คือถ้าเกิดว่าไอ้ ชนเส้นเขียวนี้ได้แล้วสี่ชั่วโมงครับผมปิดเป็นสี อ่าเป็นแท่ง bearish นะครับผมหรือว่าเป็นสีแดงนะครับ เราก็หาจังหวะในการ sell ตามระบบครับผมตรงเนี้ยนะครับทีนี้หากซูมดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงภาพรวมปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบนี้ครับผม หากซูมดูใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยภาพรวมปัจจุบันเป็นแบบนี้ก็คือนะครับ ตรงเนี้ยนะครับในสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับ นะครับตรงเนี้ย ไอ้นี่ไอ้หนึ่งหนึ่งชั่วโมงครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเบรกลงมาได้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าราคาปิดนะครับตรงเนี้ย ถ้าราคาปิดสามารถลงต่ำกว่านี้ได้ครับผม เราจะมองหน้า sell เลยทันทีนะครับ ก็สามารถ sell ตามได้นะกรณีที่แบบว่ามันปิด ลงมาแถวๆเนี้ยครับถ้าปิดต่ำกว่านี้นะครับสามารถ sell ได้แล้วก็ stop loss เนี่ยอาจจะเหนือตรงนี้ นิดหนึ่งนะครับหรือว่าจะกลางไปพันจุดเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ ที พี เนี่ยห้าร้อยจุดถึง หนึ่งพัน จุดก็เพียงพอครับผมอ่าห้าร้อยจุดถึง หนึ่งพัน จุดก็เพียงพอในส่วนของ อ่าทองคำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำณปัจจุบันก็ผมยังคงมองหน้า sell เป็นหลักแล้วจะสลับไปเล่นหน้า buy เมื่อไหร่ใช่ไหมครับผมเราจะสลับไปเล่นหน้า buy ก็ต่อเมื่อนะครับมันเบรกขึ้นไปนู่นอ่ะเบรกขึ้นไปนู่นนะ ย้อนกลับมาแบบเนี้ย เราถึงจะหาจังหวะในการ buy นะครับภาพรวมปัจจุบันเนี่ย ถ้ายังไม่ผ่านไอตัวสอง สาม สาม ห้า สอง สาม สาม สี่แถวๆเนี้ยเราจะหาจังหวะในการ sell ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเบรกตรงประมาณสักสอง สาม สอง ศูนย์นะครับสอง สามเนี่ย สอง สาม สอง สองเนี่ยตรงเนี้ยตรงปลายไส้เนี่ยถ้าเกิดว่าปิดต่ำกว่านี้ได้ครับผมมันจะสวยมากนะครับผมเราก็ ทำหาจังหวะในการ sell นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทองคำวันนี้ เล่น sell อี ยู ก็เล่น sell นะครับจนกว่าระบบของเราจะสั่งให้กลับไปเล่นหน้า buy นะครับตรงนี้ก็ยังคง sell เป็นปกตินะครับผมก็ตามนี้ครับผม